สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในเรื่องของพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปแล้วนะคะ ทีนี้ในบทนี้เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมในระดับชั้นป ห้านะคะ สอนโดยคุณครูยอดขวัญถามมั่งมีค่ะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการแนะนำการสอนก่อนที่ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ซึ่งค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่าพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม เขาก็บอกเลยว่ามันมีหลายเหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแน่นอนค่ะ แต่เราจะใช้พื้นฐานของสี่เหลี่ยมเนี่ยมาหาในส่วนของพื้นที่นะคะ เป็นการหาพื้นที่โดยใช้สูตรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งสูตรของมันก็จะเหมือนกันก็คือพื้นที่ความยาวของฐานคูณกับความสูงนะคะ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมีทั้งหมดสามตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดค่ะคำชี้แจงของเราก็คือจงหาพื้นที่ในส่วนที่ระบายสีค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งวิธีทำก่อนที่จะทำนักเรียนมาดูที่รูปก่อนนะคะ รูปนี้ถ้ามองก็จะคล้ายๆกับลูกเต๋านะคะ แต่ทีนี้เรามองเห็นแค่สามด้าน เพราะฉะนั้นเราก็หาพื้นที่สามด้านนี้ในส่วนที่เราแรงเงา เราจะแบ่งรูปออกเป็นสามรูป รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และรูปที่สาม นักเรียนสังเกตนะคะว่ารูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และรูปที่สาม แต่ละด้านของสี่เหลี่ยมยาวเท่ากันนะคะ พื้นที่ของรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และรูปที่สามนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องหาสามรูปนะคะ นักเรียนหาหนึ่งรูปแล้วทำไงคะ คูณสามได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละรูปมันมีพื้นที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหาแค่หนึ่งรูปเท่านั้นแล้วก็คูณสามค่ะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกันวิธีทำ เราต้องหาพื้นที่ค่ะ ครูใช้ตัวย่อนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เขาไม่ได้กำหนดด้านมาให้ แต่เรารู้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เราใช้สูตรนะคะ คุณครูเขียนอินทัศน์ให้เนาะ ความยาวฐาน คูณกับความสูงค่ะ หรือจะใช้ความสูงคูณความยาวฐานก็ได้นะคะ การคูณมีสมบัติการสลับที่ แต่แค่นักเรียนใส่ให้ถูกว่าตรงไหนคือฐาน ตรงไหนคือส่วนสูงนะคะ จากที่เราเรียนมาแล้วก็คือฐานกับสูงจะตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูในส่วนที่ตั้งฉากค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูฐาน ฐานก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะ อ่า ด้านนี้ค่ะ ส่วนที่ตั้งฉากคือสูงตรงนี้ เพราะฉะนั้นฐานตรงนี้มีความยาวหนึ่งขีด ความยาวหนึ่งขีดก็คือเขากำหนดให้ สี่เซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนแทนค่าความยาวฐานคือ สี่เซนติเมตร คูณกับความสูง ความสูงก็คือส่วนที่ตั้งฉากก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือคูณกับ สามจุดสี่หก ค่ะ ทีนี้เราเรียนมาแล้วนะคะว่าการคูณทศนิยมให้นำจุดทศนิยมออกไปก่อน แล้วนำจำนวนเต็มมาคูณกัน คำตอบค่อยมานับจุดทศนิยมใส่ เพราะฉะนั้นคุณครูคิดด้านนี้นะคะ เป็น สามร้อยสี่สิบหก คูณกับ สี่ ค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ทดสอง สี่ สี่ สิบหก บวก สอง เป็น สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง ค่ะ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวก หนึ่ง เป็น สิบสาม แล้วเราดูค่ะ ทศนิยมตรงนี้คือมีกี่ตำแหน่งคะ สอง ตำแหน่ง ตัวตั้งไม่มีตำแหน่ง เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็มีทศนิยมอยู่ สอง ตำแหน่ง เราก็ใส่ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งใส่จุดค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้พื้นที่ขนมเปียกปูน อ่า ลืมบอกว่ารูปที่หนึ่งก่อน รูปที่หนึ่งนะคะ เท่ากับ สิบสามจุดแปดสี่ มีหน่วยเป็นอะไรคะ เอ่อ มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เพราะเขากำหนดมาให้คือเซนติเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ทีนี้พื้นที่ทั้งหมดมีกี่รูป พื้นที่ที่เท่ากันนะคะ มีทั้งหมด สาม รูป เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า หนึ่ง รูปก็คือ สิบสามจุดแปดสี่ มีทั้งหมด สาม รูปก็คือคูณสาม คูณสาม อ่ะ เรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ อ่ะ คุณครูจะลบตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็เอา สิบสามจุดแปดสี่ เอาทศนิยมออกเหมือนเดิมกลายเป็น หนึ่งสามแปดสี่ นะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ คูณกับ สาม ค่ะ สาม สี่ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่ ทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ค่ะ สาม คูณ สาม เป็น เก้า เก้า บวก สอง เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง ค่ะ สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ ค่ะ ทศนิยมมีกี่ตำแหน่งคะ ทั้งหมดรวมกันก็ สอง ตำแหน่ง นักเรียนก็ใส่นับ หนึ่ง สอง ใส่จุด เพราะฉะนั้นตอบ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ เหมือนเดิม นักเรียนก็ตอบตเอาลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ นักเรียนก็ตอบตขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เป็นตัวเลขไทยค่ะ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง แล้วใส่หน่วยให้เรียบร้อยนะคะ ตารางเซนติเมตร นักเรียนสำคัญค่ะ ตรงตอนใส่หน่วย ถ้าเรียนไม่ใส่หน่วยนะคะ เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ไหม ถ้านักเรียนใส่ว่าเซนติเมตร มันจะกลายเป็นเส้นรอบรูปหรือความยาวของด้านเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่หน่วยของมันด้วยว่าเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อที่หนึ่งไม่ยากเนาะ ถ้านักเรียนดูภาพออก นักเรียนมองภาพว่า เออ นักเรียนจะต้องใช้วิธีการหายังไง ของเราก็คือไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างในข้อที่สองนะคะ หาพื้นที่ในส่วนที่ระบายสีเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตพื้นที่ที่ระบายสีคือรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง สามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะ เราอาจใช้วิธีการหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง บวกกับพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่สองก็ได้ค่ะ ก็จะได้ในส่วนของที่ระบายสีค่ะ แต่ทีนี้การหาพื้นที่สามเหลี่ยมในชั้นป ห้า เราจะไม่มีการเรียนการสอน เราจะเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพราะฉะนั้นให้เราใช้วิธีการที่เราเรียนมาแล้วก็คือหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม A B C D หารูปนี้ก่อน แล้วลบออกพื้นที่สี่เหลี่ยมในส่วนที่เราไม่ใช้ ก็จะเหลือพื้นที่สองส่วนนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการหาของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาหาพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าสี่เหลี่ยมของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร นักเรียนดู อ่า ด้านนี้ก่อน ด้าน เอ บี ค่ะ ตรงนี้สองเซนติเมตร แต่ตรงนี้เรายังไม่ทราบความยาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มีความยาวคือสองขีด เพราะฉะนั้นเราก็ดูความยาวที่สองขีดคือเท่าไหร่คะ สี่เซนติเมตรค่ะ จากความยาว A ถึง E คือ สี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาวทั้งหมดของด้าน เอ บี สี่บวกสอง ก็คือหก ด้านนี้นะคะ เราจะได้ความยาวคือหก หกเซนติเมตร นักเรียนดูค่ะ ด้านนี้หก ด้าน ด้านบนหกนะคะ ด้านบนเนี้ยยาวหกเซนติเมตร ด้านนี้ก็ยาวหกเซนติเมตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ด้านแต่ละด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ อ่า นักเรียนเราก็มาหาพื้นที่ค่ะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม A B C D นะคะ A B C D เราทราบแล้วว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นใช้สูตรอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้าน คูณ ด้านนะคะ เราก็แทนค่าแต่ละด้านยาว หก หก คูณ หก เท่ากับ สามสิบหก นะคะ มีหน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตร อ่ะ เราได้แล้วพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็มาลบออกกับพื้นที่ในส่วนที่เราไม่ใช้คือตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยม E B F D เท่ากับ ความยาวฐานคูณสูง ความยาวฐานคูณ ความสูง อันนี้คือสูตรของมันนะคะ แล้วนักเรียนก็แทนค่าค่ะ ความยาวของฐาน ฐานกับสูงมันจะตั้งฉากกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูในส่วนที่ตั้งฉากก็คือตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราหาพื้นที่ของรูปนี้ เพราะฉะนั้นฐานต้องอยู่ในรูปของมันคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ฐานคือส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ มีความยาว หนึ่งขีดก็คือ สองเซนติเมตรค่ะ สองเซนติเมตรก็คือ สอง คูณกับส่วนสูง ส่วนสูงให้เราดูในส่วนของที่ตั้งฉากก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนสูงก็คือ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะ สามขีดก็คือ หกเซนติเมตร เพราะฉะนั้น สองคูณหก ค่ะ สองคูณหก เป็น สิบสอง นะคะ มีหน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมลบกับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบกับพื้นที่สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงา พื้นที่แรงเงา เท่ากับอะไรคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ สามสิบหก ค่ะ รูปใหญ่ลบกับรูปเล็กก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานลบกับ สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบนักเรียนก็นำมาลบกันนะคะ คำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ลบกันได้ ยี่สิบสี่ มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ นี่แหละก็ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยเหมือนเดิม ตอบเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ยี่สิบสี่ ตาราง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สองเส้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนต้องใส่หน่วยทุกครั้งนะคะที่หาพื้นที่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อไปค่ะ ในข้อที่สามนะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นการหาพื้นที่ในส่วนที่ระบายสีเหมือนกันค่ะ เราจะได้พื้นที่ที่ระบายสีสีเขียว สีเหลือง และสีออกม่วงๆนะคะ สามรูปนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ ให้สังเกตดูรูปของมันนะคะ อันนี้ความยาวสามขีด ความยาวสามขีด ความยาวสามขีดเหมือนกันนะคะ ส่วนความยาวสามขีดก็คือสี่สิบห้าเมตร แต่ละด้านนี้คือสี่สิบห้าเมตรค่ะ ทีนี้มาดูทางด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ อันนี้คือสองขีดคือสามสิบเมตร ส่วนด้านนี้หนึ่งขีดคือกี่เมตรคะ สิบห้าเมตร เพราะฉะนั้นเอาสองด้านนี้มารวมกัน สิบห้าบวกสามสิบ ก็จะได้สี่สิบห้าเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของสองด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะคะ ทั้งสามรูปนี้นะคะ มีความยาวเท่ากันหมดเลย ทีนี้ในเมื่อมีพื้นที่เท่ากันแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือหาแค่หนึ่งรูปนะคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม หาหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็คูณด้วยสาม ก็จะได้พื้นที่ในส่วนที่เราระบายสีนะคะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้ใช่ไหมคะ เนี่ยก็กำหนดเป็นรูปที่หนึ่งก็ได้ค่ะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามค่ะ เราหาหนึ่งรูปพอ คือหารูปที่หนึ่ง พื้นที่รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานคือ ความยาวฐาน คูณ ความสูงนั่นเอง แล้วเราก็แทนค่านะคะ ความยาวของฐานเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วคือ สี่สิบห้า เมตร คูณกับส่วนสูง แต่ละรูปสูงเท่าไหร่คะ สิบสาม เมตรค่ะ แต่ละรูปจะสูง สิบสาม เมตรนะคะ แล้วเราก็หาผลคูณของมันนะคะ นักเรียนก็คิดด้านนี้นะคะ สี่สิบห้า คูณ สิบสาม ค่ะ ห้าคูณสาม เป็น สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสี่ เป็น สิบสอง บวกหนึ่ง เป็น สิบสาม ค่ะ หนึ่งคูณห้า เป็น ห้า หนึ่งคูณสี่ เป็น สี่ แล้วเติมศูนย์ที่หลักหน่วย นำมาบวกกันได้ ห้า แปด ห้า เพราะฉะนั้นเราหาพื้นที่ของหนึ่งรูปนะคะได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า มีหน่วยเป็นอะไรคะ ตารางเมตร เพราะ เพราะว่าเรากำหนดให้แต่ละด้านมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ อันนี้ลบออกนะคะ ทีนี้พื้นที่เท่ากัน สาม รูป เพราะฉะนั้นให้นำพื้นที่รูปที่หนึ่งคือ อ่า ห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ คูณกับ สาม ค่ะ อ่า ลองมาคิดนะคะ คิดด้านนี้ก็ได้ค่ะ ห้าร้อยแปดสิบห้า คูณกับ สาม ห้า สาม สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่ ทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ทด สอง ห้า สาม สิบห้า บวก สอง เป็น สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นได้คำตอบคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่ะ คุณครูลบตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ดูง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นอะไรคะ ตารางเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่คำตอบเป็นตัวเลขไทยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ เป็นไงเนาะ ผ่านมาแล้ว สาม ตัวอย่างนะคะ นักเรียนหวังว่านักเรียนน่าจะทำได้แล้วเนาะ ทีนี้นักเรียนเรามาทดสอบตัวเองโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สาม ข้อ จริงๆมันมี หก ข้อนะคะ เรื่องนี้มันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราจะเรียนกัน สอง วัน วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สาม ข้อก่อนนะคะ แล้วอีกหนึ่งวันเราก็จะมีตัวอย่างแล้วให้นักเรียนทำอีก สาม ข้อค่ะ อ่า นักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดก็คือจะอยู่ในหน้า แปดสิบห้า ให้ทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม นะคะ ซึ่งใครมีแบบฝึกหัดแล้วก็ทำในนั้นได้เลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของแบบฝึกหัดที่เรียนจะทำ นักเรียนก็ใช้สมบัติที่เราเรียนเนาะ เกี่ยวกับเรื่องสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยม เอ่อ ที่เราเรียนมานะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งอันนี้ เรียนก็ต้องมองภาพให้ออกว่าเรียนจะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมยังไง แล้วจะใช้วิธีอะไรในการทำนะคะ อย่างนี้ครูแนะนำก็คือรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง แล้วลองดูเนาะ แล้วว่าเราจะใช้สมบัติยังไงนะคะ ส่วนรูปอื่นๆให้เรียนพิจารณาแล้วลองทำเองนะคะ ถ้าทำแล้วยังไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไว้นะคะ แล้วก็พยายามทำด้วยตัวเอง พยายามไม่ลอกเพื่อน แล้วตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าใกล้เปิดเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วค่ะ ให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ